สวัสดีครับ เซลกานะครับผม จากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารม <laughs> ขั้นที่สองนะครับ ของมือวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มือนี้มือดีมือว่านมือดับว่าซั่น <laughs> นะครับ มาส่งมอบรถแทรกเตอร์ เอ็ม หกสอง สี่ศูนย์ นะครับ ขนาด หกสิบสอง แรงม้าอยู่บ้านศรีสะอาด ตำบลศรีสะอาดนะครับ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ของพี่ชานนท์อ้ายเราถารถเป็นเดือนนะครับ <laughs> เอกสารครับ เอกสารหลาย เขาไฟแนนซ์เพิ่นขอเอกสารเพิ่มเติมหลายนะครับ เพราะว่าอ้ายเพิ่นธุรกิจเพิ่นหลายนะครับ เพิ่นมีรถขุด โกเบโกสองคันนะครับ เอส เค สองร้อยว่าซั่น รถหกล้ออีกหกคัน มีโรงกลึงอยู่กรุงเทพอีกโอ้มาตรฐานแฮงเราถ่ายคลิปคือกันเด้นั่น <laughs> ตีรถมาแต่กรุงเทพแต่เมื่อคืนนี่นะครับ มาฮอดบ้านเฮาห้าทุ่ม ครับก็เลย นับรถกับเซลกามื้อนี้นะครับ อันที่จริงเพิ่นก็อยากได้เช้านั่นล่ะ แต่ว่า มันบ่ทันนะครับ เพราะว่าไปส่งอีกคันหนึ่งอยู่อำเภอสำโรงนะครับ ของคุณแม่ฉลองขวัญมื้อเช้านี้นะครับ ก็เลยอ้ายเพิ่นก็เลยขับรถพา ผู้เฒ่าเพิ่นไป เอาพวงมาลัยของไว้แต่เช้าแล้วนะครับ เพิ่นเจิมเองเพิ่นเลย <laughs> มาทานเนาะ นะครับ อันนี้อ้ายเพิ่นดาวอยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาแต่ตัวรถกับใบมีด ผานพ่วนผานหกนี่อ้ายเพิ่นซื้อเงินสดนะครับซื้อแยกต่างหาก นะครับ ดาวอยู่ตั้งดาวอยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองแสนเก้าหมื่น บาท เซลกาซอยเพิ่น หกหมื่นห้าพัน นะครับ มื้อนี้เพิ่นใส่เงินอยู่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ กับค่าผาน หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บ่ <laughs> จำบ่ได้นะครับ อ่าหกสองสี่ศูนย์นี่เพิ่นไป เฮ็ดพิธีอยู่แต่มื้อเช้าแล้วนะครับ มาทานให้เขา มื้อนี้อากาศสิเย็นๆแน่ เนี่ย มาจอดอยู่จังซี่มันก็ ก็โอเคครับ สวย คันใหญ่ บึกบึน เดินหน้าถอยหลังบ่ต้องหยุดรถบ่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ก็เกียร์ออโต้หย่อนแสงบัด เพิ่นมี รถขุดนะครับ หกล้ออีกหกคันมาซั่น รถขุดนี่เรามีสองคันนะครับ ฝากโฆษณานำ <laughs> โฆษณานำมาสั่นแล้วว่าอยู่บ้านศรีสะอาด <laughs> บ้านยังกว่าครับพี่บ้านนี้ บ้านตะเคียน ตำบล ตำบลศรีสะอาดนะครับ อำเภอขุขันธ์ครับ จังหวัดศรีสะเกษนี่เรามีป้ายบอกอยู่หน้าบ้านเราอยู่นะครับ ปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญนี่แหละคันเฮามาขับผ่านมานะครับ หจกชานนท์การช่าง ขุดโคกน้องนา หลอกถมที่เคลียร์ลิงราคาเป็นกันเองว่าซั่นเบอร์โทรเรานะครับ มาทานบ่แมคโครซิ่ง ที เค <laughs> แมคโครซิ่ง ที เค กับผมกับบ่รู้คือกันละแปลว่าหยัง <laughs> นะครับ เพิ่นยื่นกับร้านอื่นมาแล้วละรอบหนึงนะครับ ที่นี่ อ่าเพิ่นขอเอกสารเพิ่มเติมหลายนะครับไอ้เราก็เลยยกเลิกไปก่อน ก็เลยมายื่นกับเซลกา มันก็ออกผลคือเก่าครับไฟแนนซ์ <laughs> ครับแต่ว่าก็เฮ็ด เอาเอกสารมันครบยื่นเข้าไปนะครับ มื้อนี้ครับผ่านฉลุยได้ฤกษ์งามยามดีก็มาส่งมอบรถอ้ายเรานะครับ งามอยู่มาจอดจังซี่ก็ได้มาตรฐาน Made in Japan นะครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ สำหรับโปรดาวเริ่มต้นนะครับ ดาวอยู่แสนหกครับ หกสองถ้าเป็นโปรเดือนนี้เงินซอยดาวสิเหลืออยู่ห้าหมื่นห้า <laughs> นะครับ ก็ใส่เงินอยู่เท่าใดแสนห้าพันบ่ นะครับมือรับรถงวดกับปีละแสนเจ็ด กว่าๆงวดใหญ่เดือนละสามพันนะครับ อันนี้ของอ้ายเพิ่นเริ่มบอกตัวละเพิ่นเอาเป็นงวดรายเดือนนะครับ งวดรายเดือน น่าจะสี่ปีนะถ้าเซลกาจำจำบ่ผิดนะครับรายเดือนสี่ปี หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบห้าบาท นะครับ มาทานวะ <laughs> นะครับนี่ละประมาณนี้ละนะครับคุณอายเพิ่นเพิ่นตีรถไปกรุงเทพไปกลับเลยนะครับสี่ชั่วโมงกว่าฮอด เที่ยวปานทางไปหน้าแล้ววะ นะครับเอ้าประมาณนี้ละพอหอมปากหอมคอนะครับ มื้อวันจันทร์นี่ส่งอยู่อำเภอกุดชุมนะครับ จังหวัดยโสนะครับ วันจันทร์ที่สิบสอง จำบ่ได้ละบ้าน <laughs> สิบสาม โอ้สิบสามอยู่บ้านห้วยปอนะครับพี่ประดิษฐ์นะครับบ้านห้วยปออำเภอบุญทลิก นะครับ สิบสี่อยู่ตำบลกิษณาอำเภอคูขันคือกันนะครับแต่ว่าคนละตำบลอันนี้ตำบล ศรีสะอาดนะครับตำบลกิษณานะครับ ประมาณนี้แหละที่เท่าที่จำได้นะครับก็ ถ้ามีเพิ่มเติมจังใดเซลกาสิแจ้งให้ทราบอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สิเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ